สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ Lord 9 วันนี้นะครับอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับเหมือนเดิมเลย วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดนะ แต่ว่ามาอัดคลิปให้ดูเพราะว่ามีคนบอกว่า ว่างไหมทำรีวิว นักธนู สายนก และที่สำคัญต้องเป็นสายฟรีด้วยนะ ตามคอนเซ็ปต์ผมเลยนะครับ ก็มาเล่นนักธนูสายนกกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่านักธนูที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นไม่คริก็เน้นไปที่ DEF ถูกไหมครับแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นสายคริกันทั้งนั้นแหละถูกไหมแล้วก็ถ้าเกิดใครจะเล่นสายนกเนี่ยค่อนข้างที่ต้องเติมเยอะเดี๋ยวเป็นสุลต่านเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูกันว่าสายฟรีเล่นได้ไหมผมเป็นสายฟรีนะต้องบอกก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ผมจะบอกไงเดียไม่ได้ซื้อตัว Kingdom Pass หรืออะไรเลยนะครับพูดง่ายๆเลยมีแต่ซื้อเพชรสะสมไว้จากตลาดกลางเท่านั้น มาดูในเรื่องของของสวมใส่กันก่อนว่าณตอนนี้ผมสวมใส่ของอะไรบ้างสำหรับนักธนูนะครับ ตัวนี้มาครับ ก็จะเป็นของส่วนใหญ่นะครับ เป็นของฟ้านะทำไมผมเน้นของฟ้าเนื่องจากว่าของฟ้าเนี่ยเราคราฟได้นะครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้ หรือจะสุ่มกาชาได้ก็ได้เริ่มต้นจากชุดครับ เป็นชุดเซ็ต50ครับนี่50หมดนะครับ แล้วก็ธนูเป็น50ครับเป็นลองโบนะทาริสเป็นทาริสเจาะเกาะครับ ของขาวนะ ส่วนประดับ อันเนี้ยผมมาสุ่มกาชาได้นะครับ เป็น accessory นะครับ บวกอินนะครับ ของฟ้านะ ใส่การ์ดสตันด้วยนะครับ ก็คือของการ์ดนางเงือกนั่นเอง อีกข้างเนี่ยเป็นของขาวครับเลเวล50ใส่การ์ดโกเรมครับ Attack Speed 30 การ์ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการ์ดที่ผมหาได้เนาะ drop ได้บ้างสุ่มกาชาได้บ้างก็มาใส่ไปก่อนนะครับ อย่างอันนี้ก็โกเรมเหมือนกัน Attack Speed เหมือนกันครับ ส่วนธนูเนี่ยจะใส่การ์ดที่เป็นมารีน่าเพีย6%นะครับ2ใบแล้วก็วูฟการ์ดครับ เป็น Attack Speed เนื่องจากว่าผมหาการ์ด P Attack ไม่ได้นะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ใส่การ์ดหมีน้ำแข็งนะครับ บวกเลือด 12% ผ้าคลุมนะครับ ใส่การ์ดโค้ดนะครับ หนอนยักษ์ บวกเลือด 12% ครับ รองเท้านะครับ ใส่หมาพีระมิดนะครับ หรือหมาสฟิงค์นั่นเองนะครับ บวกเลือด 12% ครับ ทีนี้ผมลืมให้ดูเลยตัว Stat Enchant นะครับ จะเน้นไปที่ Int นะ เนี่ยเน้นที่ Int นะ เห็นไหมครับ Int นะ Int หมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ Int นะครับ ทำไมถึงเน้นไปที่ Int เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้ฟังนะครับว่าสายนกอ่ะจริงๆผมว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วล่ะ จะเน้นที่ Int กับ Dex นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน มาพูดถึงเรื่องของ skill skill ที่ใช้นะครับ skill ใช้น้อยมากๆเลยนะครับสาเหตุที่ใช้น้อยมากๆเนื่องจากว่า สายนกจะเน้น โจมตีแบบธรรมดาครับแล้วก็เน้นปล่อยนกเป็นหลักนะครับ ทีนี้ตอนต้องเท้าความอย่างนี้ตอนที่เป็น Archer อ่ะทุกคนนะครับที่เล่นเนี่ยจะต้อง อัพตัว OI นะครับก็คือเพิ่ม DEX ของตัวเองนั่นเองนะครับ พอเป็นณวันนี้ เราเป็น class Sniper แล้วเนี่ยก็ยังต้องอัพ OI อยู่ดีนะต้องบอกก่อนนะครับอัพไปเลยเต็ม 10 นะครับ Watchful Eye ครับเพิ่มระยะการปล่อย skill ครับอันเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ ใช้พวก Double Strafe Arrow Shower แต่เราก็อัพไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของตัวเพิ่ม Final Damage Bonus อีก 45% ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น Archer ก่อนที่จะรีนะต้องพูดอย่างนี้ตอนเป็น Archer อะเราโจมตีแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีนกนะ เราต้องอัพ Double Strafe นะครับ Arrow Shower Double Strafe ไว้ยิงธนูสองดอกพร้อมกัน Arrow Shower โจมตีหมู่นะครับ แต่ทีนี้พอเป็นสายนกแบบ 100% แล้วเนี่ยหรือเป็น class Sniper เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะแต่เป็น Archer ยังต้องใช้อยู่นะครับบอกก่อน มา class Hunter ครับ Hunter เราเริ่มเช่านกได้แล้วนะก็จะมี Falcon Mastery ครับต้องอัพแน่นอนเลยอัพเต็ม10นะครับทีนี้มาดูกันครับ อันนี้เป็น skill passive นะครับ จะสังเกตว่านกเนี่ยจะโจมตีทางกายภาพเนี่ยเป็นไร้ธาตุนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องดูนะครับคือ int ครับนี่ Cloud บวก int slash 8นะครับ แล้วก็ 1.8 บวก DEX คูณ2คูณ2บวก800นะครับสังเกตว่าจะเน้นค่า int กับค่า DEX เป็นหลักนะครับ นี่คือสายนกนะ ต่อมาครับ ไปต่อสายนกก่อนเลยนะ Disbeat ครับตัวนี้เป็น skill active ครับคือปล่อยนกเข้าไปโจมตีนั่นเองก็เน้นไปที่ int กับ DEX เห็นไหมครับ Seal Cloud ครับเป็น skill passive ครับเพิ่ม Attack ให้กับนกนะครับ แล้วก็ Falcon Assault นะครับเป็นส่ง Falcon ออกโจมตีครับธาตุแบบหลายธาตุเหมือนเดิมเน้นไปที่ int กับ DEX เห็นไหม นี้เป็น skill passive ครับเป็น skill ที่ ใช้ Falcon นะครับ ออกไปโจมตีเนี่ยก็คือทำให้ศัตรู stun นะครับ3วินั่นเอง แล้วก็ damage ของตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 15% ต่อมาเป็น skill passive ครับ อันนี้จะเพิ่ม P Attack ครับ เพิ่มขึ้นอีก 5% นาน7วินะ ทับซ้อนกัน3ชั้นก็คือ 15% นั่นเองนะครับ ต่อมาสกิล passive ยังไงครับ เพิ่มค่าละ 20 แต้มแก่ตนเองมีโอกาสเกิด Falcon Mastery 20% มีโอกาสเกิด Probing Wolf อีก 0.5% พูดง่ายๆเลย skill นี้ เพื่อให้นกออกบ่อยขึ้น นกก็จะออกไปโจมตีบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดรวมไปเนาะ Hunter กับ Sniper นะครับ ยิงยาวเลยขอโทษที กลับมาที่ skill ของ Hunter ก่อนนะครับ skill Hunter เนี่ยจะเป็น Improve Concentration นะครับ ที่ผมอัพนะก็จะเพิ่ม AG กับ Dex ครับ อันนี้ AG เราเพิ่ม Attack เราเพิ่ม Attack Speed ได้นะครับ แล้วก็ Dex เพิ่มความแม่นยำของตัวเอง แล้วก็ระยะการยิงด้วยBeast Brand นะครับ อันนี้ทำ damage กับธาตุก็คือ monster นะครับธาตุต่างๆ ควรต้องอัพนะ เพราะมันเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ ส่วนนอกนั้นผมไม่ได้อัพเลย สังเกตไหมครับว่า skill ของ Archer ผมอัพแค่อะไร Own Eye Legendary Eye แค่นั้นเองครับ <coughs> ส่วนมา skill ของ Hunter ครับ ผมอัพ Falcon Mastery ครับ Beast Beat ครับ Steel Cloud ครับ แล้วก็ Improve Concentration ครับ Beast Brand ครับ แค่นั้นเอง พอเราเป็นสายของ Sniper นะครับที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดแล้วเนาะ Falcon Accessory นะครับ แล้วก็ Intimidation นะครับ Axe Hammer นะครับ แล้วก็ Wild Action นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อัพเดี๋ยว skill ลงหมดเลย เพิ่มเติมขึ้นมาครับเครื่องอัพนะครับ หลายๆคนอัพ แค่1ถึง5นะครับ เพื่อไป True Sight เฉยๆแต่ผมอัพ10เนาะ เพราะว่าตัว skill point ผมเหลือนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ skill point ไม่เหลือก็อัพแค่ 5 ก่อนก็ได้นะครับ มันจะเพิ่ม move speed 10%แล้วก็ค่าหลบหลีก 20%ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราต้องการคือ move speed นะ แต่ค่าหลบหลีกจริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วน True Sight เนี่ย หลายๆคนบอกว่าไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ผมว่ามันดีอย่างนะ True Sight อ่ะมันเพิ่ม P attack แล้วก็เพิ่มค่า crit ครับ อันนี้ผมแนะนำให้อัพนะ แต่ใครไม่อัพก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิด skill point เหลือผมแนะนำว่าอัพดีกว่า นะครับ อัพดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่ม stat พื้นฐานเนี่ยอย่างละ 10 จุด เพิ่ม P attack 20%เพิ่ม crit damage อีก 50% นะครับ แล้วก็เพิ่ม Final P อีก 25%เพิ่มเยอะมากเลยนะ ตีทั้ง DEX ของตัวเองทุก 50 จุด เพิ่ม P attack อีก 0.25 เพิ่ม crit damage bonus อีก 1%และเพิ่ม Final P อีก 0.5%ต่อเนื่อง 15 วิเลย อันนี้คือตอนที่อัพถึงเลเวล10 นะ แต่ถ้าจะไปถึงเลเวล10 อาจจะไม่ถึงนะครับ ต้องบอกก่อน ต่อมา skill ที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือ Trap นะ <coughs> ครับ Trap Research อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น skill passive จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น skill ของสาย นักธนูที่เป็นวางกับดัก แต่ทีนี้เราเพิ่ม skill เนี้ยขึ้นมาเพราะว่าเราจะเอาค่า int อีก 20 จุด <coughs> เราจะเอาค่า int อีก20 จุดนะครับ ส่วนไอตัว tab เนี่ยเราไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ แต่เราเอาค่า int เฉยจบละแค่แหละ ถึงบอกไงว่า skill point มันเหลือ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ผมไม่จะอัพอะไรอ่ะ เพราะว่ายิงปกติ monster ก็ตายอยู่แล้วอะ ส่วนเป็น class ranger เนี่ย แน่นอนแหละครับ skill ขี่หมาต้องอัพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Probing Wolf ก็อัพอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น พอเป็น ranger แล้วเนี่ย skill หลักๆเลยเนี่ยมันจะกลายเป็น skill ที่เน้นไปที่การโจมตีละนะครับ เดี๋ยวถึง ranger ผมมาพูดให้ฟังแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะมีคนรอผมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่พูดเลย เนื่องจากว่าผมไม่ได้ลองฮะ คือ ผมยังไม่ลอง skill เลยว่า skill มันเป็นยังไงอะแต่ว่าที่ดูอ่ะมันก็จะมี skill passive ที่ผมใช้แน่ๆอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช้นะครับ แล้วก็ ที่รู้มาคือเนี่ยมันจะมีการยิงธนูที่แบบว่า เนี่ย skill ยิงธนูที่ผมชอบนะ ส่วน skill ของหมาเนี่ยผมยังไม่ได้ลองก็เลยยังตอบไม่ได้ ไว้เดี๋ยวผมมาลองผมตอบอีกทีแล้วกันเนาะไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็ติดตามผมเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกัน นะครับ เพื่อไปสู่คลาส3นะจนตอนนี้คลาส4จะมาแล้วเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้คลาส4มาแล้วเร็วๆนะ ดูคลาส3ไปก่อนแล้วกันอ่ะประมาณนี้ นะครับ ให้ดู skill อีกทีหนึ่ง นะครับอ่ะ Archer แค่นี้นะ2 skill เป็น Hunter นะครับ1 2 3 4 5นะครับ6อ่ะ5 skill เป็น Sniper นะครับ อัพตามนี้เลยนะครับ skill เนี่ย multi firing นะครับ sharp shooting เนี่ยผมเคยลองนะ แรง ใครจะอัพไว้ฟาร์มมอนก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ skill เนี่ยล่าบอสได้นะครับเนี่ยละเนี่ยไว้ฟาร์มก็ได้นะครับ แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบแต่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยเซต skill ผมใช้แค่นี้เองเนี่ย skill buff 2 skill โจมตีนก2แล้วก็ยิงธรรมดา ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดูเรื่องของ stat พื้นฐานก่อนผมลืมให้ดูเลย stat พื้นฐานอัพ INT เป็นหลักนะครับเนี่ย INT 700กว่านะครับ DEX เนี่ยผมได้มาจาก stat พื้นฐานแล้วก็ค่า rune นะครับ max HP 320,000เนื่องจากว่าผมใส่การ์ดเลือดเนาะอย่างที่เราเห็นกันไปว่าการ์ดเลือดหมดเลย3ใบนะครับ P attack 7,400เองแล้วก็ M attack แค่4,700นะครับ P def 1,700 M def 3,500รายละเอียดไส้ในนะครับP pen เนี่ย 56.12% ส่วน Final P pen Final P pen 24% รวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 70%นะครับ P pen ถือว่ายังน้อยอยู่นะ จริงๆต้องมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า เมื่อ skill เราสูงขึ้น เราไปฟาร์ม monster ที่เลเวลเยอะขึ้น P pen สำคัญครับบอกเลย แล้วก็ PVP สำคัญครับ ตัว Attack Speed ครับ 334% นะครับ Final 431 ครับ รวมกันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 700 กว่า ประมาณ 760 770 ประมาณนี้ครับ crit damage 266% ครับ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปลอง damage กันนะครับ ว่า นักธนูเนี่ยสายฟรีเนี่ยเป็นยังไง น้ำหนัก 70 เนาะยังได้อยู่โอเค speed ไม่ลดเนาะ มาดูกันมาดูกันมาดูกัน ครับ เดี๋ยวผมยิงธรรมดาก่อนนะยังไม่ได้ buff นะครับนี่ยิงธรรมดาครับ ยิงธรรมดานะครับรัวเลยนะ ตีแผ่นต้องรัวอยู่แล้ว 70,000 กว่า 80,000 นะครับ damage ต่อวิไป800,000แล้วนะ ติด crit ที่ 97,000 นะครับ อันนี้เป็น buff ของ skill buff ของสัตว์เลี้ยงนะครับ skill วอล ส่วนเลือดที่เด้งขึ้นมานี้ก็จะเป็นเลือดที่ผมอัพตัวอาวุธเงานะครับ ระหว่างนี้ก็มาดูอาวุธเงากันนะครับอาวุธเงาเลเวล 4ครับ ยังไม่ค่อยได้อัพอะไรเลย คือผมปลดอาวุธเงาเสร็จแล้วผมก็อัพเลเวลทิ้งไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนื่องจากว่าเหรียญกิลผมไม่พอนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์และกันกิลผมอยู่เป็นกิลที่ร้างแล้วกันเนาะ ก่อนหน้านี้ มีผู้เล่นทีมต่างชาติมาเล่นกันเป็นทีมเนาะแล้วก็ออกไปไม่มีใครเล่นละ เหลือผมคนเดียวแล้วผมเป็นหัวหน้ากิลไปแล้ว มันก็เลยแบบยังไม่ลง KVN ยังไม่ลง Arthur Gate เหรียญกิลก็เลยค่อนข้างน้อยครับก็เลยไม่ได้อัพไปเลย นะครับจะมีอัพก็คือส่วนขยายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอัพคลิกเข้าไปเนี่ย นะครับ แล้วก็เพิ่ม P damage bonus นะครับแล้วก็เพิ่มดูดเลือดหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองยาเรานะครับส่วนขั้นหน้าผมใส่เป็นอันนี้นะครับ ก็คือเพิ่ม ตอนนั้นแท็ก speed อีก 3.5% นะครับส่วนทีมไลน์เนี่ยผมใส่เป็นตัวของคอมแมสซอรี่ครับ ก็คือ นกออกบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มขึ้นของอินกับเด็กด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอัพเป็น True Sight ครับของหนังสือนะ ก็คือทำให้ skill เนี่ยมีผลเพิ่มระยะเวลาเดินนะครับอย่างเช่นเดิมทีมีอยู่มาสักอยู่ได้มาสัก3วิก็เพิ่มไปอีก 3.75 วิกลายเป็น 4.75 วิไปประมาณนะครับที่ damage bonus 75% พันธสัญญาผมใส่ไว้ก่อนนะยังไม่ได้ใส่อะไร อัพ skill ต้องรอนะครับ ประมาณนี้อ่ะ damage ต่อวิแซง2นาทีละ780,000อ่ะนี่คือตอนที่ยังไม่ได้ buff ต่อมาเป็นตอนที่ buff ละ นี่ครับ เห็นไหมครับ ฟังมีการ stun เลยนะปล่อยนกไปโจมตีทีเดียว โจมตีขึ้นมาเปิดขึ้นมานี่ล้านกว่านะล้านสองล้านหนึ่งเลยนะ หลังจาก buff แล้วนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะความแรงแรงอยู่แล้วนะ ยิงดอกละแสน up อยู่แล้วนะครับ 200,000 502,000 ที่ถามว่าถ้า skill buff มันขัดจังหวะครับก็ไม่ใช้ก็ได้ครับแต่ว่าอย่างผมนะผมมองว่าใช้ก็ได้ครับ skill buff เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย damage ที่ปล่อยออกไปหลังจาก buff แล้วเนี่ยมันก็แรงใช่ย่อยเลยนะ เนี่ยเราได้เห็นหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยมันยังมีแตะล้านด้วยนะ แล้วก็ damage ต่อวิครับ 907,000เนาะประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าอวยหาว่าขิงกันไป นี่คือของที่ยังไม่ได้เท่าสุลต่านนะ เนี่ยของที่ไม่ได้เท่าสุลต่านเลยนะ ของธรรมดาเลยนะครับ ธนูฟ้าเลเวล50ธรรมดาซึ่งในผมจะ80แล้วนะผมใช้ธนู50เลยชุด50ธรรมดานะครับเป็นของฟ้าเนาะแหวน50ของขาวนะครับ ตรงหู50ของฟ้านะครับทาริส50ของขาว ตั้งแต่ผมไม่มีอะไรเลยผมลงอินล้วนๆเลยเนี่ย ลงอินล้วนๆเลยแล้วก็ผมลงไปเลย ก่อนที่ผมลงค่า luck ครับ ทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้ luck มีผลกับการปล่อยนกออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เลย ลองว่า อัพเท่าไหร่นกถึงจะออกตลอด สรุปนะครับ stat ตรงนี้รวมตรงนี้นะครับ ให้ได้100ครับ มันก็จะสามารถจะปล่อยนกรัวๆได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ของสวมใส่ด้วยนะต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่นกผมก็ออกบ่อยอยู่นะแต่ถ้าออกถี่กว่านี้ผมว่าต้องอัพมากกว่านี้ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับผมมารีวิวให้ดู สายฟรีนะลองเล่นดูจริงๆเลย รีไฟทุกอย่างผมเก็บของแล้วก็ ลงโนวิดนะครับอัพของสวมใส่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นของกาชาทั้งนั้น ยังมีการ์ดหลงเหลืออยู่นะ เนี่ยการ์ดเพียแทง <laughs> เนี่ยผมยังมีการ์ดหลงเหลืออยู่นะอันนี้คือผมสุ่มกาชาได้นะครับ ส่วนอันนี้ drop ได้เนี่ย drop ได้นะครับนี่สุ่มกาชาได้นะครับสุ่มได้เช่นกัน โชคดีครับสุ่มได้การเพิ่มเลือดค่อนข้างเยอะครับเพราะว่านักธนูมัน บอบบางอยู่แล้วยังไงก็ต้องมีการ์ดเลือดมาเสริมนะครับ ผมยังรอหาการ์ดบิ๊กฟุตอีก2ใบครับนี่ drop ได้มาใบละถ่าย2ใบ drop มาใส่อาวุธครับ เพื่อ เพิ่มธาตุแบบไร้ธาตุเนี่ยโจมตีไร้ชาติเนี่ยไร้ธาตุขอโทษ Nature Enchantment อีก 10% เนี่ยนะครับขอ3ใบก็จะเป็น 30% ละก็ทำให้ damage ของนกแรงขึ้นครับ ก็ประมาณนี้อ๋อ เกือบลืมเลยปลุกพลัง ปลุกพลังอัปเกรดเนี่ยผมยังอยู่แค่ขั้น3เนาะขั้น4ยังไปไม่ถึงนะครับ เนี่ยยังขาดอยู่เพราะว่ามันต้องอัพทั้งหมดเนี่ยยังขาดเรื่องของอาวุธเนี่ยไปจนถึงเลเวล120แล้วก็ตัวทาริสเนาะจนถึง30นะครับ ก็ได้แค่ขั้น3เนี่ยครับ Enchant นะครับ Enchant ผมได้อยู่ที่ขั้น2ครับ ยังไม่ถึงขั้น3เลยนะครับแต่ก็จะพยายามไปถึงเนาะ ทำไมถึงยังต้องอัพพวกนี้เนาะ Enchant จะเป็นอัปเกรดหรือ Enchant หรือ Refine สำคัญหมดครับ อย่างอัปเกรดถ้าคุณ ได้ก็คือได้อีก 30-40% เนาะต่อขั้นเนาะอย่างอันนี้ Enchant เนี่ยผมอัพขั้น2ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มค่า stat int ที่ผม ใส่ Enchant เข้าไปเนี่ยบวก 20% นะครับก็ทำให้ skill นกแรงขึ้นนกก็จะโจมตีแรงขึ้น ถ้าผมถึงขั้น3ได้ นกผมก็จะโจมตีแรงขึ้นแบบนี้นะครับ damage ก็ล้านขึ้นอยู่แล้วส่วน refine ผมไม่ได้บวกเราสักขั้นเลยนะครับเพราะผมไม่มีอะไรตีบวกผมเลยเนื่องจากว่าพอสายฟรีเนี่ยหินตีบวกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีลำบากนะครับ ถ้าเราไปตีพวก ประดับขาวอะไรเงี้ย ถามว่าคุ้มไหมตัวทาริสอะตีได้ เพราะว่าทาริสอะ เราใช้ยาวๆเลยแต่ตัวที่มันเป็นแหวนอะแหวนขาวอะครับ แหวนตรงเนี้ย ไม่อยากจะตีแล้วอะเนื่องจากว่า เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไปดาบฟ้าครับ เนี่ยเปลี่ยนไปดาบฟ้าเหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้องใส่ค่า int เพิ่มนะครับเพื่อให้ damage ของนกเนี่ย แล้วก็ skill นกเนี่ยแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะตีบวกเนี่ยก็คงจะต้องตีบวกเป็นอาวุธครับ อาวุธเพื่อเพิ่ม P attack เนี่ยเพิ่ม P attack ขอโทษที เนี่ยเพิ่ม P attack อีก 15% ใน refine ขั้นถัดไป Final Attack Speed เนี่ยเพิ่มอีก 38% ในขั้นถัดไป นะครับ ตีบวก6ได้นี่แจ่มเลยนะครับ Attack แรงขึ้น Final Attack Speed แรงขึ้น นะครับ คุณก็จะยิงเร็วและยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่า int นะครับก็เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ละ นะครับทุกๆ refine จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ละนะครับ รวมถึงทาริสจริงๆอ่ะทาริสตีได้เนื่องจากว่าค่า P-Pen สำคัญครับเราต้องการค่า P-Pen เพราะตอนนี้ผมเลเวลจะ80ละ monster มันก็จะเลเวล80ละ ซึ่งถ้าเกิดค่าเจาะเกราะน้อยครับมันก็ได้เจาะเกราะไม่เข้าไปล่าบอสไปลงบอสเนี่ยมันก็จะยิงไม่ค่อยเข้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า pen ก็สำคัญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ นักธนู นะครับสายนก สายฟรีนะครับเล่นได้ไหมเล่นได้ damage ก็ยังมี8ล้านให้เห็นอยู่นะครับของแค่นี้เองไม่ได้ของเยอะเลย นะครับถ้าใส่ของเต็มเต็มกว่านี้ ผมว่า damage ไม่แพ้สุลต่านเลยนะครับ ก็ใครนะครับที่สนใจนะครับสำหรับนักธนูสาย ฟรีสายนกนี้อยู่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าสายนกอะต้องเติมเยอะเลยไม่อยากเล่นกันนะครับ ผมเล่นดูละเล่นได้นะใครอยากมาลองเล่นดู นะครับ อาวุธเงาแบบง่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้อัพอะไรเลย แล้วก็ของรีไฟบวก4ธรรมดามาทั้งตัวนะครับอ่ะ เราจบกันเท่านี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบนะครับในการรีวิวของผมนะสายฟรีนะเราเป็นสายฟรีเหมือนกันสายไม่เติมนะ ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับ Lord 9นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ support ผมด้วยนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับ เกมนี้จากต่างประเทศเนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็วันไหน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็จะเริ่ม stream เริ่มไลฟ์แล้วนะครับ มาล่าวงล่าบอสให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังๆเริ่มอัพคลิปละ เดี๋ยวจะเริ่ม อัพคลิปให้หลากหลายขึ้น แล้วก็เดี๋ยวฝากว่าอาจจะมีแบบเกมอื่นๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นเกมใหม่ๆอย่างเงี้ยมีโยกังละ แล้วก็ดิแล้วก็ล็อกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะแบบมาอัดคลิปให้ดูนะครับ ไว้เป็นแนวทาง guideline สำหรับสายฟรีที่แบบว่า เสียตังค่าเน็ตเล่นแล้วอะไม่อยากเสียตังค์ในเกมอะ แต่อยากได้ damage ที่มันโอเคอะมันแรงหน่อย เล่นแล้วมันสนุก เล่นเพลินไปกับเพื่อนได้นะครับยังไง ฝาก support นะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ